マジでジャパン。
ตีมิวสิกเลย
ที่นี่นะมันมีเยอะมากเลยของมันมี2ชั้นมีชั้น2 กับชั้น3เดี๋ยวเราแยกกันเดินกันละกันเพราะว่าจะบอกว่าอะไรมีอะไรบ้างเนี่ยโหคงบอกไม่หมดแน่นอนเพราะของมันเยอะมากนะ
อ่า ฮะ ได้เลยงั้นเดี๋ยวแยกกันช็อป
โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันตรงนี้นะ
กี่นาทีพี่
สัก15นาที
15 นาทีได้เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้อะไรบ้างผมเนี่ยไม่ได้พกอะไรมาเลยเพราะผมรู้ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีของให้ช็อปเยอะ
โอเค
ผมก็จะมาสบายๆเดี๋ยวมาหาที่นี่ครับผม
งั้นแกไปหาซื้อเสื้อเลย
เอาไปแล้ว
ห้างนี้นะถูกใจอุ้มแล้วก็อุ้มก็ถูกใจเพื่อนๆคนไทยมากเลยเพราะว่าห้างนี้นะอุ้มเรียกมันว่าห้างนอกเวลาเพราะว่าหลังจากที่ห้างอื่นๆนะปิดหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตอนดึกๆเนี่ยเราก็อยากจะแบบนอนไม่หลับอยากจะออกมาเดินเล่นอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะมาหาซื้อของได้ในห้างดองกี้เลยเพราะว่าบางสาขาก็เปิด24ชั่วโมงบางสาขาก็เปิดถึงตี 5 6 โมงเช้านู่นเลย ใครที่นอน ไม่หลับ เดินเล่นได้
อย่างแรกที่ผมต้องการตอนนี้ครับคือเสื้อ เขียนว่าอะไรไม่รู้อะ แต่มันเท่ดี เย็นโอเคได้อยู่ ได้เสื้อแล้วเดี๋ยวมาดูอย่างอื่นหน่อยดีกว่าว่าได้อะไรบ้าง
โหนี่เลยโหถูกใจเด็กผู้ชายแน่นอนเลยซอยของเล่นเพียบหูมีของเล่นของผู้หญิงของผู้ชายด้วยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ เข้าไปดูดีกว่า
โหของเล่นเยอะมาก น่าผ่านตังมากเลยอะ โหอย่างเงี้ยตัวการ์ตูนอย่างเงี้ย ดูดิบากิ ฮานายามะวันพีซเลยทั้งแก๊งเลยอะ มอนเตอร์ฮันเตอร์เกรียนมากเลยอะ ผมเกรียนจริงๆของอะไรนะ 20% ลด 20% ด้วยลด 20% ด้วย
โหของกินมันละลานตามากเลยอ่ะ
ปลาหมึกแผ่น ปลาหมึกแผ่น คือเขาเอาปลาหมึกยักษ์มาแบบบดให้ แบนโอ้โหแล้วมันเป็นแผ่นเดียวกันหมดเลยด้วยดิ คล้ายอย่างกับพรมอะ
โหนี่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะมีงานปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใส่ชุดอะไรนะโหนี่มาดองกี้มีครบเลยดูดิมีชุดดับเพลิงมีชุด กัปตันมีชุดซามูไรนี่มีชุดนักเรียนญี่ปุ่นด้วยนะ เอาแบบไหนอะนี่โอหรืออยากจะแบบออกแนวแบบ ป่าๆหน่อยนี่ นี่ มีชุดม้าลายมีชุดม้าลายแล้วก็มีชุดสิงโตนะสิงโตเงี้ยแยมอย่างเงี้ย โอ้ยมันซอยเนี้ย ทำเป็นหัวเราะเอ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้ยแอบหยิบใส่ตะกร้าเลย
ไอชุดเนี้ยที่ผมใส่อยู่เนี่ยคือผมติดใจมากเลย แต่คือตัวเนี้ยมันเป็นแบบว่าเป็นผ้าหนาไว้ใส่ตอนฤดูหนาวนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากได้ยูกะตะที่เอาไว้ใส่สำหรับหน้าร้อน จะเป็นพวกนี้เป็นผ้าบางๆ1,200 เยนประมาณนั้น ผมคิดว่าผมได้แล้วเดี๋ยวมาเทสหน่อยว่าเป็นไง เงินใส่มาเซ่ ผมว่าผมได้แล้วแหละ
ได้ยัง
ได้แล้ว ประมาณ3 อย่าง
ได้อะไรโอ้โห
ก็ตามหน้าร้อน
ชุดโปรดแกเลยเนี่ย ไปดูชั้น3ไหม โอ้โหมาตรงโซนนี้นะโซนแบบว่าเอาใจคุณผู้หญิงเลยเพราะว่าพวกเครื่องสำอางที่ล้างหน้าที่ล้างเครื่องสำอางอะไรเงี้ยหูเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพียบโห เยอะเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้มเอาอันนี้ นี่แนะนำเลย น้ำยาโกกผมของญี่ปุ่นใช้ดีมากใช้ดีฝุดๆเลยเพราะว่าสีมันออกดีแล้วก็มันไม่แบบแดงหรือว่ามันทำให้แบบผมไม่เสียด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงเจ๋งสามารถทำได้ที่บ้านด้วยภายในครึ่งชั่วโมงโหสีออกมาเลิศ เอาเลยชอบ โอ้โห ตรงนี้นะมันโซนแบบโซนสวยจริงๆ เพราะว่าจากตรงนั้นนะมันมีเป็นพวกแบบวิตามินเสริมสวยต่างๆ วิตามินแบบ BB คอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย ตรงโน้นอะฝั่งโน้นเลือกได้ทั้ง shelf เลย นี่นะโห อันนี้นะเขาขึ้นชื่อมากเลย ก็คือที่ปัดขนตา อย่างบางคนนะ คุณผู้หญิงจะมีประสบปัญหาเรื่องขนตาสั้นใช่ไหมเวลาแบบแต่งหน้าทีไรก็ทำให้หน้าดูแบบว่าไม่เฉี่ยวคมไม่สวยงามนะคะ นี่พี่อุ้มแนะนำเลย ยาวบรึดเวลาที่ใครแบบว่าขนตาสั้นไม่ค่อยมีใช่ไหมเราก็หยิบขึ้นมา นี่มันจะยาวแบบเห็นนะ ยาวแล้วก็เยอะมากเลย ก็ปัดไป ปัด พอปัดเสร็จปุ๊บโหยาว เวลาที่เราแบบจะสะกิดเรียกแฟนเราใช่ปะเราก็ไม่ต้องใช้มือแล้ว เราก็หันไปแล้วก็กระพริบตาปิ๊งปิ๊ง โดนไหลผู้ชายเลยเลิศ พี่อุ้มแนะนำ นี่มานี่เลยสำหรับคนที่ปัดขนตาแล้วขนตางอนเรียบร้อยแล้ว มันยังดูไม่คมใช่ไหมหน้ายังดูไม่เฉี่ยว ต้องใช้อันนี้เลย นี่ One Day Tattoo อันนี้นะมันจะเป็นสำหรับคนที่แบบว่า ปาดไม่ค่อยเก่ง อยากจะให้แบบว่าข้างหลังเฉี่ยวแล้วแบบกระดุกแบบเขาเรียกว่าอะไรหางนี่กระตุกนิดนึงอย่างนี้ ใช้ของอันนี้เลย เวลาขับรถไปอุ้ยรถติดปาดปื๊ดอย่างนี้มันเขียนง่ายสำหรับคนที่แบบเขียนไม่ค่อยเป็นนะ ใช้อันนี้เลยเลิศมาก พี่อุ้มรับรอง อะไร
จักรยาน ผมอยากเอากลับอ่ะ
โอ้
เอากลับไงเอากลับได้เปล่า
คนมาญี่ปุ่นก็อยากจะเอาจักรยานกลับกันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวบอกให้เพื่อนๆเป็นแบบว่าเคล็ดลับนิดนึงนะเผื่อว่าที่ใครมาที่นี่แล้วก็อยากจะขนจักรยานกลับไปจริงๆแล้วมันสามารถทำได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าจักรยานแต่ละรุ่นรุ่นนั้นเนี่ยมันจะต้องถอดได้ก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องกลับไปประกอบที่เมืองไทยได้เขาจะต้องมีกล่องใส่ให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยเนี่ยเราสามารถที่จะเอากลับได้เลย อย่างสมมุติว่าใครมาแบบบินด้วยสายการบินที่แบบว่าได้น้ำหนักเยอะๆอะไรเงี้ยนะก็ไม่ต้องห่วงโหลดกลับไปได้เลยพวกอย่างเงี้ยเอากลับไม่ได้เพราะว่ามันแยกประกอบไม่ได้แต่ว่าพวกเนี้ยเห็นปะ เนี่ยจักรยานมินิคันเล็กๆอย่างเงี้ย เอากลับได้เลย นะโห เท่ไม่มีใครเหมือนด้วยนี่มินิคูเปอร์
โหเฟอร์รารี่ เชฟโรเลต30,000 กว่า 27,000มีคาเดแลกด้วยคาเดแลก20,000 กว่า 20,000 เกือบ 30,000 มากลับได้ชัวร์ใช่ไหมพี่
เอากลับได้ชัวร์ดิ อย่างที่อุ้มบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะเอากลับชอบมากโอ้ย in love เลยกับจักรยานพวกนี้นะ ก็สามารถถามเขาได้ว่ามัน แยกชิ้นประกอบยังไงใส่กล่องยังไง ถ้าเกิดว่ามันไม่ใหญ่มากกล่องมันสามารถที่จะแบบโหลดได้นะ เอากลับได้เลย ไม่มีปัญหา เป็นไงบ้างเจมส์ชอบป่ะดองกี้
ชอบพี่ชอบมากชอบมากเลยได้มาเยอะเลย <laughs> มาเยอะเลย
<laughs> ได้มาหลายถุงเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ว่ากะจะไปดูเล่นเดินเล่นเฉยๆดูไปผ่านๆอะไรเงี้ยสักพักปุ๊บห้ามใจไม่ได้คว้ามาเลยพี่จริงๆแล้วผมอยากให้แบบว่าห้างแบบนี้มีเปิดที่เมืองไทยบ้างนะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยปิด 2-3 ทุ่มอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็ไม่มีแบบแหล่งแบบที่ช้อปปิ้งแบบเวลาเราเสร็จงานสำหรับบางคนที่ทำงานเสร็จดึกอะไรเงี้ยซึ่งสถานีแบบเนี้ยมันเปิดที่ตี 2ตี 3เงี้ยโหสบายช็อปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าตอนนี้ทำไงพี่ มีเป้ใบเดียว
<laughs> ไม่เป็นไร
จะคนยังไง
เดี๋ยวฝากกันกันแล้วกัน
ผมฝากพี่แล้วกันนะ
ไป
โอเคฝากพี่นะ
อ๋อถึงโรงแรมเสียที
น่าสบาย
ก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดนะคะในการเดินทางจากกรุงเทพมาถึงที่เซนไดตอนนี้อุ้มก็พาน้องเจมส์แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมาถึงที่นี่โดยสวัสดิภาพแล้วเป็นไงบ้างยากป่ะน้อง
อืม โอ้ไม่ยากเลยครับพี่และขอบอกนะครับว่าสบายไม่เร่งด้วยเหมือนกันเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยเราไปที่โตเกียวก่อน
อืม
เราได้นอนพักที่นั่นคืนนึงแล้วก็เที่ยวช้อปปิ้งเที่ยวนิดๆหน่อยๆแล้ววันรุ่งขึ้นปุ๊บเราก็เริ่มเดินทางมาแล้วขึ้นรถไฟนู่นรถไฟนี่โอ้โหสารพัดได้แวะซื้อของด้วยเหมือนกัน
ใช
เจ๋งมากๆเลยครับผมวิธีการเดินทางของพวกเรา
่ ที่อุ้มให้เดินทางแบบนี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเทศกาลอย่างที่บอกว่าเรามาเที่ยวงานเทศกาลนะเราจะต้องมาก่อนมา standby ก่อนถ้าเกิดว่าเรามาวันไหนที่มันตรงกับเทศกาลเลยเนี่ยรถไฟก็อาจจะไม่มีตั๋วเครื่องบินอาจจะแพงอย่างเงี้ยมันฉุกละหุกไป
พรุ่งนี้เนี่ยเราจะเริ่มเดินทางไปทางเทศกาลแล้วใช่ไหมพี่
ใช่แล้วพรุ่งนี้จะเป็นเทศกาลแรกของเรา
โอ้โหรับรองว่าถูกใจทุกคนและสนุกแน่ๆเลยเพราะผมเนี่ยรอคอยมานานแล้วรอติดตามได้เลยครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ดูเราสองคนแล้วก็อยากจะเที่ยวตามแบบเรานะคะแต่ว่าจดไม่ทันหรือว่าจำไม่ได้เนี่ยสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่เว็บไซต์ของ Japan Holiday ได้นะคะหรือว่าอยากจะดูซ้ำหลายๆรอบเลยเนี่ยก็สามารถที่จะดูผ่านทาง Facebook ของรายการได้สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ All New Vios Have It All นะคะที่สนับสนุนทริปรายการดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนครับอยากเจอกับพวกเราเจอกันใหม่ได้ครับทุกวันพฤหัส 4 ทุ่มครึ่งทาง Bang Channel ช่องคุณใจรุ่น Generation ครับ
สวัสดีค่ะลาไปแล้
สวัสดีครับ
วไปออนเซ็นกัน
มาไปออนเซ็นเนี่ยผมไปเอาบอร์ดเลยกับพี่นะ
ไป